เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเกมต่อไปกันดีกว่านะครับทุกคนว่าเราเนี่ยจะ โชคดีได้เป็น murder หรือเปล่าเนาะ ครั้งที่แล้วครั้งล่าสุดเนี่ยเราก็ได้เป็น murder ไปแล้วเนาะ ก็มาต่อคลิปที่2นะครับทุกคน
พี่จ๋าคลิปที่สองเนี่ยมันจะดีขึ้นใช่ไหมอ่ะ
น่าจะดีขึ้นแหละเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยดวงกำลังมาครับทุกคนหมายความว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะดีก็ได้เราได้เห็นดีกันว่าคนที่เป็นฆาตกรเนี่ยต้องเป็นฉัน
เดี๋ยวฉันยิงเธอคนแรกเลย อ้าว
อ้าว <laughs> แทนเสียงคนพากย์ก็ได้นะเมื่อกี้อะคือแบบ
เป็นผู้บริสุทธิ์โอ้ยพี่จ๋าผมว่าคลิปนี้เนี่ยคงไม่น่าจะดีเหมือนกับคลิปที่สองอะ
เฮ้ย อย่าเพิ่งพูดอย่างนั้น แล้วนั่นเป็นอะไรกระโดดไม่หยุดเลย
ก็ฆาตกรนะสิมันมาแล้วฆาตกรอะไรอ่ะว้ายดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะไม่ผิดทางนะ
โอ้โหเห็นแล้วครับทุกคนว่าใครเป็นฆาตกร
FC พี่แล้วใช่ไหมเนี่ยคนเนี้ย
ใช่แล้ว โอเค อุ้ยฆ่าไปหลายคนแล้วเนี่ย
Sheriff ยิงมันให้โดนนะถ้าเกิดว่ายิงไม่โดนเนี่ยอ้าวว้ายตายแล้ว
ต้องเป็นฉันแรกตอนนี้ มา
มาสิมาจะไม่กลัวแกหรอกโอ้ยพี่จ๋าตอนนี้ทุกคนตายหมดแล้วอ่ะเหลือผมคนเดียวตอนนี้
อ้าวยังเหลือเบคอนอยู่
ฉันยังไม่ตายแกรีบแช่งไปไหนเนี่ย ก็นึกว่าตายแล้ว
อุ้ยโอ้โห น้องเหมือนกับมีการแบบว่าห่วงปืนกับทุกคนเพราะว่าน้องเนี่ยรู้ไงว่าตะไพเนี่ยยังไม่ตายที น้องพี่ตายแล้ว
เนี่ยว่านะมันน่าจะมีคนเนี่ยกำลังเหลืออยู่เป็นผู้ชายใส่ปีกค้างคาวบนหัวแล้วก็ผมสีดำแล้วก็ผ้าพันคอสีแดง ใครอะไม่รู้จัก
ไม่รู้จักมันไม่รู้แต่ตอนนี้เนี่ยคือพี่ต้องยิงน้องก็แหละ น้องโหดร้ายมาก
เดี๋ยวก่อนนะครับพี่นานที่หนูได้เป็นฆาตกรอ้าว หนูแค่กำลังจะบอกว่านานทีหนูได้เป็นฆาตกรทำไมพี่ไม่ออมมือให้บ้างหรอคะ
ออมมือออมได้แต่ว่าพี่ก็ต้องเอาซีเหมือนกันถูกไหม
ไอ้หยาที่เราได้เป็นแต่ผู้บริสุทธิ์เนี่ยพี่คะผมว่าเสื้อสีแดงเนี่ยไม่ work ก็แหละ
แล้วจะให้พี่ทำไงอ่ะใส่เสื้อสีฟ้าไหมถ้างั้นอ่ะ
ถ้าใส่เสื้อสีฟ้า
ก็บอกแล้วไงว่าเกมนี้เนี่ยมันติดชื่อภายในบัญชีหนังหมาไปแล้วเพราะงั้นคือโอกาสที่ภายได้เป็น murder เนี่ยคือมันน้อยริบหรี่เหลือเกิน
พี่ อ้าวมีคนฆ่ากันแล้วอ่ะ
ฆ่ากันด้านล่างครับทุกคนต้องไปฟังเสียงอยู่เนาะ
พี่สองคนแล้ว
เวลาผ่านไปเรื่อยๆตอนนี้ฆาตกรเนี่ยฆ่าไป3คนแล้วครับทุกคน เฮ้ย
ฆาตกรโหดร้ายชะมัดเลยฆ่าไป3คนแล้วพี่ครับ อุ้ยอยู่ตรงนี้ปลอดภัยใช่ไหมเนี่ย
ปลอดภัยปลอดภัยตรงนี้แหละครับทุกคนเป็นที่ที่ตะไพเนี่ยแนะนำว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วแหละถ้าเกิดว่าฆาตกรเนี่ยไม่ได้เจอเรามาคนแรกนะ sheriff ตายซะแล้ว อุ้ยลงมาก่อนลงมาก่อนไม่รู้ใช่ไหมนะครับทุกคนฆาตกรยังไม่เห็นหน้าทีอ่ะ เฮ้ยคนนี้ใช่ไหมเนี่ย
เออไม่ได้เป็นฉันนะไม่ได้เป็น
เธอเป็นคนเดียวที่รอดตรงนี้เพราะงั้นคือเธอนี่แหละน่าสงสัยกว่าเพื่อนแล้ว
โอ้ ปืนเอ้ยมันเกือบไปแล้วแกเกือบจะได้ปืนแต่ฉันก็เกือบจะฆ่าแกแล้ว เฮ้ย เอ้า เฮ้ยนี่มันเฝ้ากันที่ว่าโถ่เอ้ยทำไงดีเนี่ยครับพี่
พี่ว่านะใจเย็นก่อนตอนนี้เนี่ยคือยังรีบไปเอาปืนไม่ได้ครับทุกคนเพราะว่าอาจจะโดนจ้วงตอนไหนก็ได้เนาะอย่าเสี่ยงครับทุกคน
ว้ายมาแล้ว จังหวะนี้แหละครับพี่ไปเอาปืนดีกว่าเอ้ย ฉันเห็นนะว่าแกทำอะไรแกทำอะไรโอ้ยโดดก่อนโดดก่อนโดดก่อน
อย่านะอย่านะอย่าไอ้มนุษย์ป้าเอ้ย
พี่จ๋าเราต้องฆ่าเธอให้ได้นะ
เธออะไรก่อนน้องมันเก่งงำเงือกกันนะ
เฮ้ยที่แกบอกว่าฉันแก่กันเหรอฉันต้องฆ่าแกหน่อยแล้วอ้อ ฝากไว้ก่อนเถอะ
อุ้ย ฆาตกรครับทุกคน บอกเลยนะว่า หวานเจี๊ยบ อันนี้นะครับทุกคนมันจะเป็นด่าน Factory เนาะซึ่งด่าน Factory เนี่ยเป็นด่านเปิดครับทุกคนเพราะงั้นเนี่ยคือทุกคนเนี่ยอย่าใช้นินจาดีกว่าเนาะและส่วนตัวเนี่ยมองว่า มันไม่ได้หายากถึงขั้นที่ว่าเราต้องใช้เอ็กซเรย์อะวิ่งเร็วนะครับทุกคนมันใช้ได้กับทุกด่านเลยเนาะ
พี่ก็นะพี่ก็อวยวิ่งเร็วจังเลยอะ
เอาก็มันใช้ได้ไหมถูกไหม
นี่เนี่ยศพแรก ว้ายฆาตกรนี่นะตายแล้วฉันแก้ปัญหาในการเอาปืนไว้ในไข่เอาปืนไว้ในไข่ น้อยอีนี่แม่งขี้โกงไปไหนให้เจ้าคนขี้โกงตายแล้วตอนนี้เชอรี่ตายไปเรียบร้อยแล้วจะกลับว่าฉันเนี่ยจะไปเอาปืนซะหน่อย ใครจะเอาปืนไม่ทราบฮะนี่แน่
โอเคครับทุกคนนี่แหละคือความขี้โกงของปืนวิ่งเร็วครับทุกคนเพราะว่าทุกคนเนี่ยใช้ได้ทุกสถานการณ์เนาะ
อุ้ยฆาตกรมาแล้วแต่ฉันเนี่ยก็ทำเป็นไม่มองดีกว่า ผู้หญิงเมื่อกี้เขาอะไรทำไมเขาไม่ยอมมาแบบ มามองมาที่ผมก่อนอะ
ไม่มีใครเอาปืนเลยครับทุกคนเฮ้ยหัวม่วง ไปไหน
พี่จ๋าตอนนี้คือเหลือใครอีกบ้างเนี่ย
โอ้โห ด่าน Factory เนี่ยมันสามารถที่จะจุกได้ครับทุกคนแล้วก็มันเนี่ยเป็นด่านที่โอ๊ยโอ๊ยน้อง น้องจะไปไหนครับ น้องจะไปไหน
ไปเอาปืนไงคะ เย่
อ่ะต่อไป โอ้โห เป็นไงเป็นไงฆาตกรถูกไหมเพราะงั้นคือพี่ก็บอกแล้วว่าสีแดงเนี่ยไม่ได้แย่
ใส่สีแดงไม่ได้แย่อะไรพี่ดูเปอร์เซ็นต์ดิเปอร์เซ็นต์มันก็รู้แล้วว่าพี่เล่นไปตั้งหลายตามากเลย แล้วพี่ก็ตัดออกเนี่ยทุกเกมที่เป็น innocent อะ
โอเคความลับนางฟ้าถูกเปิดเผยครับทุกคน
เฮ้ย ผมไม่อยากเป็นฆาตกรด่านนี้เลยอ่ะมันฆ่ายากอ่ะ
มุมมันเยอะถูกไหม มันเป็นด่านปิดกับทุกคนเพราะว่าด่านนี้เนี่ยถ้าพลอยแนะนำนั้นถ้าเป็น perk อะใช้ perk นินจาดีกว่า
พี่จ๋าเราควรฆ่าใครเป็นคนต่อไปดีอ่ะเฮ้ยไปไหน FC FC ว้ายพี่คะจะฆ่าหนูเลยเหรอคะ
อุ้ยปืน มือปืนกันทุกคนเราเจอแล้วเนาะ มัน ถึงมันจะไปได้หลายทางอะแต่คือเอาตรงๆคือ Tapthai ไม่ค่อยชอบด่านนี้อยู่ดีอะแหละ murder อะ
พี่ผมเอาแถบมาผมไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
โอ้โห sheriff แม่งอยู่ตรงกลางกะว่าจะมาแบบสวบด้านหลังตรงท่อตรงนี้ เฮ้ย
พี่ เรายังฆ่าคนไม่กี่คนเองนะแล้วแถบเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
ใช่ถูกไหมแถบไม่ได้ใช้เลยโอ้ย
พี่จ๋าตามเมื่อกี้ผมตายนะ
เฮ้น้องยอมมันไปเถอะ รู้หรือเปล่าว่าทุกคนในเกมนี้ที่เล่นเกมนี้เขาเป็นลูกรักกันเพแหละแต่ว่าพี่อะไม่ใช่
พี่เช็คตัวเองก่อนนะคะว่าพี่เคยไปทำอะไรให้คุณนิกิริตเขาอ่ะ
พี่ก็ไม่ได้ไปทำอะไรเขาเลยนะ เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับพี่ตอนนี้เนี่ยคือเราเป็นนายอำเภอ เราจะแก้เกมเนาะ
ตอนนี้นะครับทุกคนคือ Murder เนี่ยฆ่าคนไปแล้ว
เฮ้ยอยู่ตรงนั้นเลยนะนายน่ะ อะไรเฮ้ยเฮ้ยพี่อย่าเข้าไปใกล้สิอะไรแล้วนายถือปืนมายิงเขาทำไมเนี่ยฮะเป็นอะไร ก็ดูนายสินายถือมีดอะ
ทำไมฆาตกรคนนี้มันดูเมาๆวะทุกคนมันดูแบบเหมือนไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นฆาตกรแล้วมันก็แบบ เดินเฉยอยู่อะ เกมนี้คือคนสร้างอะมันตาบอดสีปะคือผมใส่สีแดงไม่ได้ใส่สีน้ำเงินเข้าใจไหม เฮ้ยโอเคครับทุกคนเอาหมดเนาะไปในอำเภอก็เอาครับทุกคน
ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าผมเนี่ยอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร เพราะว่า innocent เนี่ยถูกล่าโดย murder และ murder ก็ถูกล่าโดยคนอย่างผม
เฟี้ยวมา เราเป็น
ว้ายตายแล้ว sheriff คะฆาตกรเนี่ยเป็นพี่โดค่ะ
พี่โดพี่โดพี่โดใจเย็นนะครับทุกคนพี่โด
พี่กลับไปเล่นฟุตบอลเถอะไม่ต้องมาฆ่าคนหรอกดีกว่านะผมว่า
นั่นดินี่เป็นแผนครับทุกคนแผนการล่อ murder มาที่แคบเนาะ
โอเคครับพี่อ่ะ ผมได้เป็นผู้บริสุทธิ์อีกแล้วอะอะไรกันเป็นแค่นี้เดี๋ยวก็พอแล้วมั้งนี่โอ้ยฉันเนี่ยเรียนมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้เป็น murder เลย
ยังมีคนอีกเยอะที่แบบว่าไม่ได้เป็นเหมือนเราเดี๋ยวเธอเป็น
พี่เธอเป็น
โอ้โหอีตอแหล
เรียบร้อยโกโจผมไปแล้วแล้วใครจะปกป้องผมล่ะทีนี้
เราต้องปกป้องตัวเองครับทุกคน ปืนเนี่ยอยู่ด้านล่าง
พี่ผมเก็บไว้นะถ้างั้นน่ะ
โอเคครับทุกคนเธออยู่ด้านบน เธออยู่ด้านบนครับทุกคนตอนนี้ไหนอะ ไหนวะ มองไม่เห็น
พี่เธออยู่ไหนเนี่ย
สวยแล้วครับทุกคนการไม่เห็นถ้าฆาตกรในแบบนี้เนี่ยคืออันตรายนะเพราะว่ามันมาได้แบบ360องศาเลย
พี่เธอไปไหนอะ
ไม่เห็นเหรอทุกคน น้ำมันไม่มีเฮ้ยมันลงไปด้านล่างตอนไหนวะ
เพื่อนช่วยด้วยไอ้ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยพากไม่ถูกวายมันมีคนยิงฉันใครวะที่แน่เนี่ยจะต้องฆ่าแกให้ได้ก่อนข้อหาสวยกว่าฉัน ฉันสวยกว่าแกแล้วทำไมล่ะ วาย
บอกแล้วว่าคนสวยอย่างฉันเนี่ยต้องมีชีวิตรอดต่อไป โอเคสรุปเป็นผู้หญิง
ขอร้องล่ะฆาตกรเถอะนี่ฉันอุตส่าห์ใส่เอฟเฟกต์ไฟมาเลยเนี่ยเย้ พี่จ๋าได้เป็นฆาตกรแล้ว
เฮ้ยรู้สึกว่าจะมีคนเนี่ยอยากแจมด้วยครับทุกคน
นี่ขึ้นไปยังไงอ่ะฉันอยากขึ้นด้วยโอ้
อ้าว อ้าวเดี๋ยวขึ้นมาด้วยกันมาเร็วมาเร็ว
ฉันฆ่าคนนี้ก่อนก็ได้อุ้ยประตูปิดแล้วเธอ ว้ายอะไรไม่ไหม้วะเนี่ย
กลิ่นไหม้คุณนึกว่ามีใครทอดไก่
โอ้ตายแล้วรู้สึกว่ามันจะมีคนเนี่ยกำลังแบบว่าทอดคนนี่วะ เฮ้ยน่ากลัวจริงๆเลย
เสียงโกโจไม่อย่างนั้นนะ <laughs> ไม่รู้ครับทุกคน Tapthai ไม่เคยดูอนิเมะเรื่องไหนเลยเพราะงั้นคือถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เสียงโกโจจริงๆเนี่ยคือต้องขออภัยด้วยนะทุกคนคือ Tapthai ก็ไม่รู้เสียงพี่แกแต่พี่เสียงพี่แกก็ต้องหนุ่มแหละถูกไหม แล้วกูไปพากย์เป็นเสียงเด็กเฉยเลย
พี่ครับทำตัวละครเขาเสียหายหมดเลยนะ
โอ้ย น่ารักกระตายโกโจถูกไหม สาวๆชอบเยอะ
พี่จ๋าผมได้ยินเสียงเหมือนคนอยู่แถวนี้อ่ะ
พี่ก็ได้ยินเหมือนกัน
แต่ในห้องนี้ไม่มีอ่ะ
เฮ้ย เธอหัวท้อง
โอ้โห กูเรียมเลยค่ะ
ตลกช็อตว่าตะกี้มากอ่ะ อยู่ดีๆแบบเอามุมกล้องออกไปแม่งเจอหัวท้อง
พี่ครับเราไปฆ่าคนกันต่อเนาะตอนนี้คือมันยังเหลือคนด้านนอกอีกเต็มเลยอ่ะ
อย่าลืมนะครับทุกคน sheriff เนี่ยยังไม่เจอตัวนะ ใครเป็น sheriff วะเฮ้ยแล้วกูมาไม่เป็นอย่างนั้นเฮ้ยพี่โดเป็นพี่โดเป็นพี่โด
อ้าวแย่แล้วไอ้โกโจมันจะเก็บปืน
โอ้ ตายแล้วเราต้องสู้กับตัวตึงนะครับทุกคน
เฮ้ยโกโจอ่อนให้ฉันหน่อยนะ ไม่อ่อนหรอกเอ้ย
เฮ้ย
นี่แกเร็วแกเร็วใช่แล้วฉันเร็ว
เรียบร้อยครับทุกคน ฌาปนกิจไปเรียบร้อยเนาะ
เฮ้ยตอนที่เรามาเนี่ยมันมี3คนใช่ไหมครับพี่แสดงว่ามันต้องมีคนหนึ่งอยู่แถวนี้อีกคนหนึ่งสิ
นี่ไงไอหัวเหลืองไอหัวเหลืองทำไมไหน
เย้ เฮ้ยเก็บเกลี้ยงห้องไปนะครับทุกคน หายหวางไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ทุกคนกด subscribe ให้ผมยังอ่ะ ยังไม่กดใช่ไหมอ่ะ ถ้างั้นก็ฝากรบกวนไปกดให้หน่อยเถอะนะครับนะผมขอ ถือว่าจะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่ของผม แล้วก็ผมด้วย โอเคครับทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนดูคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้วเนี่ย ผมเนี่ยก็ยังมีวิดีโออีกมากมายนะครับให้ทุกคนได้รับชมกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยอยากมีอะไรแบบว่าพูดคุยกันเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาสนทนากันได้นะครับทุกคน ลิงก์ Discord เนี่ยอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคครับทุกคน ผมไปละ